สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับหมวยน้องแอปนะคะที่ W Used Car สุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะแอปมีรถครอบครัวนะคะคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เครื่องยนต์ 2005 GT VG Turbo ขับ 4 4 Wheel เลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2012 ค่ะ ใครนะคะลูกค้าท่านใดมองหารถครอบครัวรถ 7 ที่นั่งอยู่นะคะ แอปแนะนำคันนี้เลยนะคะบอกเลยว่าราคาเบาๆค่ะ ผ่อนสบายด้วยค่ะ ใครพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปรับชมรีวิว Mitsubishi Pajero Sport คันนี้กันเลยค่ะ ตามแอปกันมาเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ รถคันนี้เป็นรถสีขาวนะคะ เรามาดูรอบๆรถรอบๆคันกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กค่ะขอบ 17 นะคะตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ และก็จะมีราวจับด้านบนให้ด้วย พร้อมกับบันไดข้างนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยขับรถคันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ขับได้สบายๆค่ะ สามารถขึ้นได้มีราวบันไดข้างให้เรียบร้อยค่ะ เราดูรอบๆรถกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport GT VG Turbo ค่ะ เรามาดูที่ด้านหลังของรถกันบ้างนะคะ มาพร้อมกับกล้องมาถอยหลังให้ด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันเลยค่ะสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ เรามาดูด้านหลังรถกันบ้างนะคะ นี่ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ นี่จุของได้เยอะค่ะ แล้วก็เป็นรถ 7 ที่นั่งสบายๆด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะ มาค่ะ เรามาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ เราให้ดูรอบๆรถเลยค่ะ แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะคะสำหรับรอบรถของ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ GT VG Turbo 2012 ค่ะ เดี๋ยวนะคะ แอปจะพาชมรีวิวด้านในรถนะคะ ตามแอปกันมาเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูรีวิวด้านในของรถคันนี้ค่ะ Mitsubishi Pajero Sport GT VG Turbo ปี 2012 ด้านในกันนะคะ เริ่มที่พวงมาลัยจะเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ เปลี่ยนเกียร์ เกียร์ของเรานะคะก็จะเป็นอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีเกียร์ 4 Wheel ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ แล้วก็ด้านคอนโซลนะคะจะเป็นแบบ two-tone ค่ะ สีดำตัดกับสีเบจนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดกับคอนโซลสีดำตรงกลางก็จะเป็นสีดำนะคะ ดูให้ความรู้สึกแบบว่าสปอร์ตหรูหรามากๆเลยนะ สำหรับคันนี้ค่ะ เบรกของเขานะคะจะเป็นระบบเบรกแบบ ABS นะคะ แล้วก็มีถุงลมคู่หน้า Airbag มาให้ด้วยนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างหมุนปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้านะคะสำหรับด้านในของคันนี้ แล้วก็ฟังก์ชันอุปกรณ์ความบันเทิงนะคะ ก็ FM AM นะคะ AUX นะคะ แล้วก็ USB นะคะ เกียร์ของเขานะคะจะเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะคะสำหรับด้านหน้าของรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรีวิวด้านข้างด้านผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะคะ แถวที่ 2 นะคะ รถคันนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport จะนั่งได้ 7 ที่นั่งนะคะ มีด้านหลังตรงนี้อีก 2 ที่นั่งนะคะ จะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะ และก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ เพราะเขาจะมีแอร์ราวไว้ให้ 2 ฝั่งด้านบนนี้เลยค่ะ แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ นั่งสบายค่ะ มีพนักพิงให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วไว้ด้วยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรีวิวของรถ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT VG Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2012 คันนี้ค่ะ เรามาดูราคากันบ้างนะคะ ราคาของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ 499,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่แค่ 8,000 ปลายๆนะคะ อยู่ที่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ใครนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถครอบครัว มองหารถครอบครัวคันนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ แฟนๆ Mitsubishi Pajero Sport คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ครอบครัวใหญ่ ๆ แนะนำเลยค่ะ หรือว่าจะมาดูนะคะ รถคันจริงได้เลยนะคะ ที่โชว์รูม W Used Car ของเราค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรค่ะ 0954188181 นะคะ Line Instagram นะคะ Facebook Fanpage W Used Car นะคะ รถบ้านมือ 2 แล้วก็ช่องYouTube ของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ W รถบ้านมือ 2 ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของแอปแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ